สวัสดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มากินข้าวนำกันเด้
มาเด้อมา
อ
มาแต่อันน่ะพี่น้องมาแต่ตลาดดงน่ะ เพิ่นหิวข้าวอ้นก็เลยซื้อไก่สองโตวมา ส่วนเสาตู่กับลุงวงกินเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็หน่อไม้ต้มแล้วก็แจ่วปลาแดกจ้า ฝากช่องเพิ่นหน่อยเด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งแยงเพิ่นหน่อยเด้อพี่น้อง ครอบครัวเสาตู่
เอาสู่หิวเข่าว
ไปเหือออก
แซ่บเปล่า
ฮ้อนอากาศฮ้อนหลายมื้อนี้ แซ่บ3 โมงเลยเด้
หิวเลยเนาะ
อืม พอดีง่ายโดพี่น้องเอ้ย พอดีง่ายโด
หิวข้าว ทอดโลด อยากกินข้าวก็บ้านไหนก็หิวข้าว
เอา กินข้าวแซ่บๆพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ
ขอโทษเนาะ
ทำไมต้ม
ปิ้งไก่ปิ้งไก่เซโนบ้านเฮาเด้อนี่พี่น้อง
แซ่บเนาะปิ้งไก่เซโนแซ่บเนาะ
แซ่บได้แซ่บได้
ค่อย
บ่แม่นไก่ลาดบ่แม่นไก่พันธุ์นะ
บ่แม่นไก่พันธุ์
แซ่บแซ่บ
เป็นไก่ลาด
จบหน่อย แปะแปะจบหน่อยแปะแปะ
ถือว่าเป็นสินค้าโอดอปของอันเมืองเซโน
ไปเซโนก็ได้กินปิ้งไก่แบบนี้
วันอื่นๆนั้นจะเป็นไก่พันธุ์ไก่ผสมอะนะ
เมื่อสิซื้อเมื่อฝาก ลุงเพชร
อืม
ลุงเพชรเรามากินปิ้งไก่แบบนี้
แม่นความ คนไปได้มากันเขาเจ้ากันมักอันจะซื้อไปกินหรือซื้อไปฝากเป็นของต้อนของฝากนะ
กินเด้อกินเด้อ
แม่น
คือเฮาอยู่กินแบบนี้เฮาแบบว่าสิ้นเนาะคือไปกินไทยบ้าน
กันยังรู้สึกว่าแซ่บนะเฮาเคยอยู่เคยกินนะ
อยู่ไทยก็แซ่บไปแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ยมันแบบ
เออ
มันเขาเฮ็ดไปแบบหนึ่งนะมันแบบอ่อนนุ่ม
แซ่บบ่ ตู้
อืมแซ่บเนาะ
อร่อยนะไก่เทียบ
หิวข้าวเนาะ
น้องตู่จนเว้าบ่ได้
กินกิน เอากินโลด
หิวข้าวแห้งกิน
บ่ต้องเว้าดอกกินโลด
ขอกินอีมีมซะก่อนเนาะตู่เนาะ
เจ้าคือบ่กิน
ฮะ เอาบ่ทันอยากปานใด
จะไปกินยัง
เอากินข้าวมื้อเช้านี่เด้
อืม
แต่ผู้เก่าเนาะ
ประหยัดหุ้นบ่ ประหยัดหุ้นบ่กินข้าว
โอ้ ตุ้ยแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปถึงเนาะ
มีแต่สิเก่งแล้วบัดนี้
พากันไปเลาะมื้อนี้กะ ม่วนทั้งม่วนทั้งเมื่อย
ม่วนอยู่
<laughs> ไปฮอด
หักฮ้อนอากาศมันเอา
อันตลาดหลัก35
ไปม่วนอยู่รอบ35เนาะม่วนน้ำหมอหั่นเนาะ ม่วนน้ำเบิ่งหมอเนาะ
<laughs>
สาธุให้สมผักสมพรปากยังวะ
ถึกบ่ เออ
เราเบิ่งเลย
ว่าปันตาเห็น
อืม
สิเฮ็ดอีกบ่
สำตาเห็น ถึกบัด
เป็นหยัง
ดูหมอ
คืออยู่
เขาบอกให้คอยหอมแก้มผัวทั้งซ้ายทั้งขวายามมื้อแลงยามมื้อแลงเขาบอกสิ
เออ
ล่ะ
เขาก็บอกให้ผัวคือกันยามสินอนแล้วหอมแก้มเมียหอมแก้มเมียเขาเอา
ว่าเออมีแบบนี้อีกบ่
อือ
เห็นไหมฮะ ว่ายังคือแนะนำแบบนั้น
หมอแนะนำในนั้นแหละคำมาเลยให้ผัวหอมแก้มเมียและเมียหอมแก้มผัวเลยนอนเขาว่าในนั้น
เลยเอาแบบนั้นกับว่าน้ำหนักแบบ นะยังบ่พอจะตายหอมแก้มกัน
เอาอยู่ห้องแอร์เนาะเอาหอมแก้มหอมแก้มจุ๊บแล้วก็นอนแบบนี้นะ
เฮ็ดจามเหมือนน่ะเอ้ย
บอ
แสดงความฮักความแพงเนาะ
ความหักความแพงเจ้าถิ่นเจ้าทานเพิ่นอยากเห็นหักเห็นแพงกัน
แบบนั้นบอก เว้าอีหลีบอก
เอาอี เจ้าถิ่นเจ้าทานข่อยนั่นอยากเห็นอันคู่พ่อเมียนั่น หักแพงกัน ไปให้เทียงกัน ทำมาเลยให้ผัวหอมแก้มเด้อ
ว่าแบบนั้นเลยหมอนะ
อยากให้เมียนะหอมแก้มผัวเบื้องนึง
เอ้ย
เอาก็หมอบอกแล้วนี่จักสิว่าแนวใด ข่อยก็สิหัวซะดอก
หมอนี่ก็สร้างเบ้าเนาะ
อะไร
และเจ้าที่เพิ่นละมักบัดนี้ฮะ เพิ่นละสิให้โชคบัดนี้นะเพิ่นเว้าหาเจ้าสิให้เจ้าสิได้โชคก้อนใหญ่บาทนี้น่ะ ได้ เพิ่นเว้าแนวนั้น
อืม
ข่อยก็เว้าตามเพิ่นบอกข่อยเนาะ
ใจ
เพิ่นบอกข่อยมาแนวนั้นเฮ้ย
เราต้องปฏิบัติได้ไหม
ฉีดมัน
ปล่อยให้บ่ยาก ปฏิบัติได้ครับ
หอมแก้มแลเพิ่นสิให้โชคเจ้านั้นก้อนใหญ่เลยแหละว่าซั่นคันเจ้าเฮ็ดได้ว่าซั่น หมอเว้าแนวนั้น
แซ่บแซ่บ
มื้อแลงหอมเบิ่งเบิ่ง หอมแก้มชูดบาดหนึ่งแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ ผัวก็หอมแก้มเมียชูดบาดหนึ่งแล้วก็พากันนอนบัดนี้ เพิ่นบ่มักมีเสียง ทะเลาะเบาะแว้ง มีหักแพง กันและเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นละมักแลเพิ่นสิให้โชคให้ลาภบัดนี้ จักสิเป็นโชคเป็นเลขบ่หรือเป็นหยังบ่ฮู้
อืม
กินกิน
คน
กินไก่
แนวอื่นละดีเบิด
น้องมนต์ส่งมาให้น้องตู่ยันน้องตู่บ่อิ่ม
จีนให้เรากินไง
เอาน้ำมากินหน่อยวะ
ยัง
เอาน้ำบ่ สิตักให้
เอาจอกมาอีกไปอด
ไปเอาจอก
ไม่แม่นปะ ดังตู่เว้าได้แล้วเต้บัดนี้ตู่ ฮะ ยังเว้าบ่ได้
ให้เรากินให้เราคืนก่อน
พี่น้องเอ้ยนางตู่หิวข้าว กินแต่8 โมง 8 โมงจนมาฮอด3 โมงแลง
เอาเราเห็ดบาปแล้วเนาะ
ฮะ
อิ่มแล้วบ่ เด้อตักน้ำให้เด้อ
ไม่ยั้งแม่บนอาหารข้างในค่ะ
นมในเบิดซองเบิดซองหนึ่ง
เอาและน้ำ เออได้แล้ว
โอ๊ยเป็นยังนะฮิฮิอยู่หัน
บ่ได้เป็นหยังบ่ได้เป็นหยัง กับเอื้อย
บอก
กินบ่
ฉันก็เป็นหยังอีกตายเลย
แซ่บแซ่บโอ้ยสุกตาเกลือ
เออไง
หนู
มาสองบ่
เป็นน้องเธอ
คืออยากสั่นๆเนาะอยากเข่าไปเลย
อยากข้าวแห้งเบย เจ้าคือบ่กินก่อนจ้ะ
บ่อยู่น้ำไผ่เลย
เอาพี่น้องเด้อคลิปนี้อ้นก็ไปก่อนจ้าขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนเขามารับชมเด้อจ้าเด้อคลิปนี้อ้นก็มาเลี้ยงเขาลุงวงกับน้องตู่เด้อพี่น้องเด้อ
นะ ขอขอบใจเด้อน้องออน <laughs> น้องมน
จ้าบ่เป็นหยัง
ที่ได้เลี้ยงเขาครับนี่
จ้า
<laughs> พากันไปเล่นไปเที่ยวพี่น้องเลย
ขอบใจคือกันพาไป
ได้ความสุขได้ความฮักความแพงพี่น้อง
แม่น
ขอบใจคือกัน
โชคดีมีใจขอบใจหลายๆฝากเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากอันครอบครัวน้องตู่หน่อยเด้อจ้า